ความสำเร็จเริ่มต้นจาก 4 ก้าวการทำต่อเนื่องก้าวที่ 1 คิดแค่ว่าก้าวที่ 2 2 1 ก้าวที่
สนุกไปกับการลงมือ
3 ก้าวที่
2
4 1 และนี่คือ 4 ก้าวการทำต่อเนื่อง เพื่อไปสู่ความสำเร็จ
เมื่อเราทำการตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ transition นะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากกันครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากคืออะไรครับ คือรอยต่อระหว่างวิดีโอต่อวิดีโอครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เข้ามาที่แอป KineMaster นะครับ ผมเตรียมตัวอย่างไว้ให้แล้วครับ นี่เราก็มาดูกันนะครับ
ความสำเร็จเริ่มต้นจาก 4 ก้าวการทำต่อเนื่อง ก้าวที่ 1 คิดแค่ว่า
เห็นไหมครับ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการทำต่อเนื่องครับ จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ รอยต่อระหว่างคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 ครับ เรียกว่า transition นะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อครับ เราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ ปึ้ง ก็จะขึ้นว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนี่นะครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ นี่ผมโหลดมาบ้างแล้วครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดที่ร้านค้า KineMaster Asset นะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดกันครับ นี่ครับ เข้าไปที่รูปร้านค้าเลยครับ จิ้มไป เมื่อเข้าสู่ร้านค้า KineMaster Asset นะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอนี้ครับ แล้วก็มาเลือกนี่ครับตัว Transition นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมชนกันนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนฉากนั่นเองครับ ก็จะมีหลายหมวดนะครับ นี่ครับ หมวด Action Analog สีสัน ซ้อนแยกกราฟิกนะครับ แล้วก็มาเลือกแบบเอาเป็นแบบซ้อนแยกบ้างนะครับ อันนี้แล้วกันครับ แยกแล้วดึง ลอง preview ดู โอเค อันนี้เราก็กดดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาเป็นแบบพิกเซลปึ้ง พิกเซลอะไรตัวนี้ ลองดู preview ดู โอเคครับปึ๊บชอบเราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ปึ้งเสร็จแล้วเราก็ออกมาเลย เห็นไหมครับ นี่ครับที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ครับ แยกแล้วดึงกับ Pixel Swift ก็จะมาอยู่ใน Asset ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยครับ วิธีการนะครับ เราก็จิ้มไปที่ บวกนะครับรอยต่อระหว่างคลิปนะครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากก็จะปรากฏขึ้นมานะครับไอคอนเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วก็เอาแยกแล้วดึงก่อนเราจิ้มเข้าไปครับแยกแล้วดึง มีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่เราจะเลือกลองเล่นดูครับ01เห็นไหมครับโอ้เท่เลย หรือแบบที่2นะครับ แบบที่3แบบที่4แล้วแต่เราชอบนะครับเราก็ลองเล่นดูได้นะ ผมเอาแบบนี้แล้วกันครับแบบที่05แล้วก็ติ๊กถูก ปึ๊บแล้วก็ เล่นดูเลยครับ
อีก9การทำต่อเนื่อง ก้าวที่1
ลองสังเกตดูนะครับว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากเนี่ย เขาจะกินพื้นที่คลิปนะครับ ทั้งสองส่วนนะครับ คือ ส่วน ปลายของคลิปแรกนะครับและส่วนต้นของคลิปถัดไปนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกกันอีกทีนะครับ
การทำต่อเนื่อง ก้าวที่1
จะสังเกตว่ายังไม่ทันเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากจะจบนะครับคำพูดก้าวที่1ก็ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่ง เร็วไปนะครับดังนั้น เวลาที่เราจะใส่เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนะครับเราต้องเผื่อพื้นที่ ของการกินเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากไว้ด้วยนะครับคือต้องเผื่อไว้ นิดนึงนะครับ เพื่อที่ให้เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากเนี่ยเขากินพื้นที่ไปนะครับ แต่ก็มีวิธีการแก้ไขคือ จิ้มไปที่เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากครับ เราสามารถ ปรับความเร็วของเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากได้นะครับว่าจะให้เร็วหรือว่าจะให้ช้านะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะครับอันนี้เร็วขึ้นนะครับคือให้เปลี่ยนปุ๊บเลยนะครับเดี๋ยวลองเร็วเราลองเร็วๆนะครับเพราะว่าช้านี่ก็จะ กินคำพูดของเราไปติ๊กถูกนะครับปึ้งปรับเวลาให้เร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลของการปรับเวลากันครับ
9การทำต่อเนื่อง ก้าวที่1คิดแค่ว่าจะทำตอนนี้
เห็นไหมครับเมื่อปรับเวลาของ transition เร็วขึ้นนะครับเขาก็จะไม่กินคำพูดของเรา แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการวางแผน ให้เหลือพื้นที่ของคลิปนะครับเพื่อที่จะใส่ transition นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกัน
3 2 1 ก้าวที่3
เห็นไหมครับ นับ3 2 1 ก้าวที่3อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับพอเวลานับปุ๊บเราก็พูดเลยต้องเว้นระยะ สักหน่อยนะครับ3 2 1แล้วก็ เว้นไว้ก่อนแล้วค่อยพูดนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ใส่ transition ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กัน
3 2 1 9 3 2 1 9
เราก็ตัด ตรงนี้ทิ้งนะครับตัด ทางด้านซ้ายครับเข้าไปที่กรรไกรตัดทางด้านซ้ายของหัวอ่าน ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ transition จุดนี้กันครับ ลบอันนี้ทิ้งเป็นช่วงว่างนะครับ
นา Fighting
จิ้มไปที่เครื่องหมายบวกปรากฏเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากแล้วก็ Pixel Sweep นะครับที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ ปึ๊บ อันแรกเลยครับติ๊กถูก ลอง play ดูนะครับ
ให้เราสนุกและไม่หยุดพัฒนา 9 Fighting 3 แบ่ง
เห็นไหมครับกินพื้นที่ไปเต็มๆนะครับ ลองมาลด มาเร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็วของ transition ดูนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนคลิปนี้มาก่อน ปึ๊บ
และไม่หยุดพัฒนา Fighting 9ที่ 3 แบ่ง
เร็วสุดแล้วแล้วก็พอได้นะครับพอได้ลองดูอีกที
และไม่หยุดพัฒนา Fighting 9ที่ 3 แบ่ง
ลองมาดูว่าเร่งความเร็วได้หรือเปล่านะครับ เร่งได้อีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ติ๊กถูก เพื่อที่จะให้ไม่กินคำพูดของเรานะครับ
ไม่หยุดพัฒนา Fighting 9ที่ 3 แบ่ง
ก็คงได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือการใส่ transition นะครับ ในกรณีที่เราต้องการยกเลิก transition นะครับเราก็จิ้มไปที่ transition ปึ้ง เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากก็จะปรากฏขึ้นมาครับเราก็จิ้มคำว่าไม่มีนะครับ ปึ้ง ติ๊กถูกเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากก็จะหายไปแล้วครับ เรามาดูการใช้งานเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากกับภาพนิ่งกันครับ นี่เป็นภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่งครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากเพื่อเป็นการตกแต่งภาพนิ่งได้นะครับลองดู ก็จิ้มไปที่รอยต่อระหว่างภาพนะครับแล้วก็อันนี้ ต้องเป็นทางนี้นะครับ ปึ๊บหนึ่งจุดนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับก็จะกินพื้นที่ภาพเหมือนกันครับแต่ภาพนี้ก็จะไม่มีปัญหานะเพราะเราสามารถ มันเป็นภาพนิ่งครับเราสามารถยืดได้หดได้นะครับ กำหนดระยะเวลาได้นั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับแล้วก็ แยกแล้วดึง แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าถัดไป เพิ่มเห็นไหมครับ ลอง play ดูอันนี้จุดหนึ่ง twist ใช้มันทุกอันเลย <laughs> ตอนนี้เราจะ play กันดูแล้วนะครับ นี่มันเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับ คลิปให้กับภาพของเรานะครับ ให้กับวิดีโอเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการใส่ transition หรือว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนั่นเองครับ สามารถนำไปตกแต่ง ภาพและวิดีโอของเราได้นะครับ ลองไปทดลอง โหลดแล้วมาเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ